สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเพื่อนๆที่รัก วันนี้จะพามาทำพืชผักสวนครัวกันค่ะ ดูแลสวนกันนะคะ ฟักทองพี่มาศเริ่มโตแล้วค่ะ ลูกนี้ใกล้จะแก่แล้วนะคะ ใกล้จะเก็บได้แล้วค่ะ ต้องรอให้เขาออกสีน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ยอดผักยอดบวบของพี่มาศสวยมากเลยมะละกอก็กำลังจะเติบโตกำลังงามนะคะ อีกไม่นานก็คงได้กินลูกแล้วค่ะ นี่ดูรวมๆนะคะ มุมนี้จะรกหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ยอดผัก ยอดผัก ยอดกระถินก็กำลังงามเลยนะคะ เห็นยอดกระถินไหมคะเก็บไปกินกับน้ำพริกได้เลยค่ะ กระถินต้นนี้รสหวานมากค่ะ ไม่มีรสฝาดเลย นี่ตะขบนะคะ ดอกตะขบเมื่อกี้ ผักปังก็มีนะคะ ผักปังก็กำลังขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ยอดมันนะคะ พันพัวอยู่กับยอดมะระ และก็ยอดบวบนะคะ ขึ้นกันเป็นพลวันเลยละค่ะแย่งกันงามค่ะ แย่งกันงาม นี่เธออย่างงามเกินหน้าฉันสิ ฉันจะงามกว่า แต่มีสิ่งที่แปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่งนะคะ คือใบมะละกอของพี่มาศต้นนี้ทำไมเป็นแบบนี้คะเพื่อนๆคะ เพื่อนๆสังเกตดูสิคะ เขามีช่อขึ้นมาตรงกลางใบอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่แปลกมากสำหรับพี่มาศนะคะอาจจะเคยเห็นหรือว่าไม่เคยเห็นไม่รู้นะคะ จำไม่ได้นะคะ นี่มาเห็นในสวนก็แปลกดี พี่มาศจะใช้วิธีรดน้ำโดยการเอาบัวนะคะมาตักแล้วก็ค่อยๆรดไปนะคะ ออกกำลังกายค่ะ จริงๆแล้วก็ถ้าวันไหนรีบนะคะ ก็จะใช้สายยางฉีดปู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 ด <laughs> ถ้าวันไหนน้ำแรงนะคะ แต่วันนี้น้ำไม่แรงค่ะ ก็เลยลองใส่ตุ่มใส่โอ่งเอาไว้นะคะ แล้วก็มาค่อยๆตักรดเอาค่ะ เราก็มองในมุมบวกนะคะ การได้ตักน้ำรดผักเนี่ย มันเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากๆ แล้วก็มีความสุขอีกวิธีหนึ่งเลยล่ะค่ะ ได้เห็นน้ำรดลงไปที่ใบผักนะคะ เราได้ให้ความสุขกับพืชผัก ได้ให้ชีวิตกับพวกเขานะคะ เขาก็ให้ชีวิตกับพวกเราค่ะ ได้ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เราดูแลเขา เขาก็ดูแลสุขภาพเราด้วยนะคะ รดไปรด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 ต้นโน้นแล้วก็ต้นนี้ พี่มาศไม่มีดินให้ปลูกพืชนะคะ ทุกต้นก็เลยต้องปลูกในกระถางค่ะ <laughs> ปลูกในกระถาง หาอะไรได้ก็เอามาปลูกค่ะ เป็นกระมังที่แตกชำรุดแล้วนะคะ พี่มาศก็จะเอามาเจาะก้นกระมังนะคะ แล้วก็รองด้วยวัสดุ แล้วก็เอาดินใส่ขุยมะพร้าวใส่นะคะ เอาดินปุ๋ยใส่แล้วก็นำมาปลูกค่ะ ก็พอได้เก็บกินนะคะ ผักกวางตุ้ง ต้นหอมพริก แล้วก็ไม้ประดับเล็กๆน้อยๆค่ะ นี่ค่ะผักที่เก็บได้ <laughs> วันนี้เก็บฟักทองมาลูกหนึ่งค่ะ จะเอามาต้มจิ้มนะคะ ผักสดๆหวานๆเลยล่ะค่ะ ปลอดสารพิษด้วยนะคะ ปลูกกินนะคะเพื่อนๆ เราจะได้กินของสด แล้วก็ปลอดภัยจากสารพิษด้วยนะคะ แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ ได้เห็นพืชผักของเราเติบโตในแต่ละวันมันมีความสุขมากเลยค่ะ ไม่เชื่อหาเวลาทำดูนะคะ นี่ดอกฟักทองนะคะ เราจะเห็นว่าน้องมดนะคะกำลังเข้าไปหาน้ำหวานที่เกสรของเขานะคะ สิ่งมีชีวิต ก็หาอาหารตามธรรมชาติค่ะ